สำนักงานคลังจังหวัดนครปฐม โดยกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด ขอรายงานประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดนครปฐม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณการว่าขยายตัวที่ร้อยละ สองจุดหก ต่อปี จากการขยายตัวของภาคเศรษฐกิจสำคัญๆ โดยเฉพาะภาคบริการที่มีผู้มาเยี่ยมเยือนในจังหวัดนครปฐม ภาคเกษตรกรรม และภาคอุตสาหกรรมที่มีความต้องการบริโภคเพิ่มมากขึ้น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประมาณการว่าจะขยายตัวที่ร้อยละ สองจุดเจ็ด ต่อปี เศรษฐกิจจังหวัดนครปฐมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณการว่าขยายตัวที่ร้อยละ สองจุดหก และขยายตัวต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประมาณการว่าขยายตัวที่ร้อยละ สองจุดหนึ่ง ด้านอุปทาน ประมาณการว่าขยายตัวที่ร้อยละ สองจุดแปด จากภาคบริการที่ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ ห้าจุดสอง โดยจังหวัดนครปฐมเป็นจังหวัดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและวิถีชีวิต การท่องเที่ยวเชิงอาหาร มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ อาทิเช่น องค์พระปฐมเจดีย์ พุทธมณฑล วัดไร่ขิง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ตลาดน้ำดอนหวาย เป็นต้น รวมถึงมีกิจกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในจังหวัด ได้แก่กิจกรรมวิ่งไปเที่ยวไปวิถีชีวิตภาคกลางปริมณฑลนครปฐม งานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ และงานเทศกาลปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิง และยังมีร้านค้า คาเฟ่ บรรยากาศดีให้เลือกมากมาย ตั้งแต่คาเฟ่ธรรมชาติริมน้ำ คาเฟ่สไตล์มินิมอล ไปจนถึงคาเฟ่ในสวนที่มีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆ ภาคเกษตรกรรม ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด จากการที่ผลผลิตสินค้าเกษตรหลายชนิด เช่น ข้าว อ้อย ส้มโอ กุ้งขาว และไข่ไก่ ประมาณการว่าผลผลิตจะขยายตัวจากปีที่แล้ว ขณะที่ภาคอุตสาหกรรม ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสาม โดยประเภทอุตสาหกรรมที่มีการลงทุนมากที่สุดได้แก่ อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์พลาสติก อุตสาหกรรมยางและผลิตภัณฑ์ยาง อุตสาหกรรมสิ่งทอ และอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์และผลิตภัณฑ์เคมี ด้านอุปสงค์ ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ จากการบริโภคภาคเอกชน ที่ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ สามจุดสาม ตามมาตรการและโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐ ที่จะสนับสนุนกำลังซื้อของประชาชนเพิ่มขึ้นในช่วงปลายปี ผ่านโครงการคนละครึ่ง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สะท้อนจากเครื่องชี้ภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดค้าปลีกค้าส่ง ที่คาดว่าขยายตัวร้อยละ สามจุดห้า การลงทุนภาคเอกชน ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดห้า ตามพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างรวม ทุนจดทะเบียนนิติบุคคลใหม่ และรายได้ของผู้ประกอบการด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่ประมาณการว่าจะขยายตัว ขณะที่การใช้จ่ายภาครัฐ ประมาณการว่าขยายตัวที่ร้อยละ สี่จุดสาม จากการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเร่งรัดโครงการ รายการกระตุ้นเศรษฐกิจตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดนครปฐม สำหรับรายได้เกษตรกร ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ ห้าจุดสี่ จากการขยายตัวของผลผลิตและราคาสินค้าเกษตรที่สำคัญของจังหวัดนครปฐม ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจภายในจังหวัด อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณการว่าอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ ต่อปี ซึ่งปัจจัยเกิดจากราคาต้นทุนพลังงานที่ยังอยู่ในระดับสูง ราคาวัตถุดิบเพิ่มขึ้น ส่วนการจ้างงาน ประมาณการว่าขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ส่วนใหญ่เป็นการจ้างงานภาคบริการท่องเที่ยว ทำให้มีความต้องการแรงงานเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของแรงงานภาคอุตสาหกรรม มีอัตราการจ้างงานลดลง จากการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการผลิตทดแทนการใช้แรงงานคน เศรษฐกิจจังหวัดนครปฐมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประมาณการว่าขยายตัวที่ร้อยละ สองจุดเจ็ด โดยด้านอุปทาน ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ สองจุดเก้า จากภาคบริการ ประมาณการว่าจะขยายตัวร้อยละ ห้าจุดสาม จากการท่องเที่ยวของจังหวัดที่มีแนวโน้มขยายตัวทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้จากการท่องเที่ยว เนื่องจากมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตามชุมชนต่างๆ ภาคเกษตรกรรม ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ สามจุดสาม ตามปริมาณผลผลิตคาดว่าจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นจากสภาพอากาศและปริมาณน้ำฝนมากขึ้นจากปีก่อนที่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูก ขณะที่ภาคอุตสาหกรรม ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสาม ตามทุนจดทะเบียนภาคอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้น สอดคล้องกับความต้องการสินค้าของตลาดโลกและเศรษฐกิจคู่ค้าที่คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้น ด้านอุปสงค์ ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ จากการบริโภคภาคเอกชน ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ สามจุดสี่ โดยพิจารณาจากยอดขายของผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น จากความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและกำลังซื้อดีขึ้น ประกอบกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง การลงทุนภาคเอกชน ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดห้า จากการลงทุนในโครงการสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐาน ที่จะมีส่วนการกระตุ้นการลงทุนต่อเนื่องในภาคเอกชน ขณะที่การใช้จ่ายภาครัฐ ประมาณการว่าขยายตัวที่ร้อยละ สองจุดเจ็ด จากการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของจังหวัดนครปฐม สำหรับรายได้เกษตรกร ประมาณการว่าขยายตัวร้อยละ ห้าจุดแปด จากการขยายตัวของผลผลิตและราคาสินค้าเกษตรที่สำคัญของจังหวัด ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจภายในจังหวัด อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประมาณการว่าอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ ต่อปี ส่วนการจ้างงาน ประมาณการว่าขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นแรงงานนอกภาคการเกษตร ตามการขยายตัวของภาคบริการและภาคอุตสาหกรรม ปัจจัยสนับสนุนเศรษฐกิจของจังหวัดนครปฐมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เทคโนโลยีและนวัตกรรม เสถียรภาพทางการเมืองและสังคม โครงการคนละครึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การปรับตัวดีขึ้นของภาคการท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐม ตลาดและการค้า การเปิดเสรีทางด้านการค้าและการส่งออก ปัจจัยเสี่ยงเศรษฐกิจของจังหวัดนครปฐมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วิกฤตการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หนี้ครัวเรือน ผลกระทบจากมาตรการภาษีนำเข้าของสหรัฐ เงินเฟ้อ ของแพง ค่าแรงต่ำ สังคมสูงวัย ปัญหาเศรษฐกิจยุคใหม่ ผลกระทบจากสภาพอากาศที่แปรปรวน สำนักงานคลังจังหวัดนครปฐม โดยกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด ขอจบการนำเสนอ และขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ